สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสินค้าใหม่นะคะ เหมาะสำหรับอู่รถบรรทุก หรือว่าอู่ซ่อมรถยนต์ทั่วไปนะคะ ลูกค้าจะเป็นรุ่น EHV 11-13 ค่ะ 11 กิโลวัตต์ 15 แรงม้า 13 บาร์ค่ะ อัตราการผลิตลมนะคะ จะอยู่ที่ 1,200 ลิตรต่อนาที ที่ pressure 13 บาร์ค่ะ ปั๊มลมสกรูเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะคะ ช่วยประหยัดพลังงาน แถมยังเป็นหน้าจอสีระบบ touch screen ใช้งานง่ายอีกด้วยค่ะ มาพร้อมกับถังพักลมขนาด 250 ลิตร และยังมี Air Dryer และ Line Filter ให้ถึง 4 ตัวค่ะลูกค้า การรับประกันของสินค้าเรานะคะ รับประกันหัวสกรูและมอเตอร์ 2 ปี อุปกรณ์อื่น ๆ 1 ปีค่ะลูกค้า ซื้อวันนี้นะคะ แถมฟรี service 1 ปี พร้อมดูแลเครื่องเก่าให้ลูกค้าด้วยค่ะ และยังแถมฟรีระบบ cloud นะคะ ให้ลูกค้าดู real time การใช้งานผ่านมือถือฟรีไปเลย 1 ปีค่ะ ราคาพิเศษครบชุดวันนี้นะคะ 149,000 บาทค่ะลูกค้า แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่อยากได้ตัว Air Dryer กับ Line Filter อยากได้เฉพาะตัวปั๊มลมกับถังลมนะคะ ราคาพิเศษ 119,000 บาทค่ะลูกค้า พร้อมส่งฟรีในเขตกรุงเทพปริมณฑลแถมฟรีงานติดตั้งให้ด้วยค่ะ